ฝากถึงไอ้พวกหลักการเยอะไอ้พวกทฤษฎีเยอะนะพอกูจะทำแล้วมันต้องอย่างนู้นมันต้องอย่างนี้มันต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนั้นพอกูไปทำจริงๆทำไม่ได้ ทำอะไรไม่รู้ แม่งหลักการยังกระจบปริญญา ไอ้ที่ทำออกมาแม่งยังกระสุนพัฒนาเด็กเล็ก มึงบ้าหรือเปล่ามึงไม่ต้องพูด นะ นะหลักการแม่งยังกระแหล่สี่กษัตริย์พอให้ปฏิบัติทำออกมาอุบาทจัดไอ้จัดส้นตีนมึงเลิกพูดแต่นะพูดแล้วทำไม่ได้มึงเลิกพูด สัตว์ ฝากถึงไอ้พวกหลักการเยอะไอ้พวกทฤษฎีเยอะนะพอกูจะทำแล้วมันต้องอย่างนู้นมันต้องอย่างนี้มันต้องทำแบบนี้ต้องทำแบบนั้นพอกูไปทำจริงๆทำไม่ได้ ทำอะไรไม่รู้ แม่งหลักการยังกระจบปริญญา ไอ้ที่ทำออกมาแม่งยังกระสุนพัฒนาเด็กเล็ก มึงบ้าหรือเปล่ามึงไม่ต้องพูด นะ นะหลักการแม่งยังกระแหล่สี่กษัตริย์พอให้ปฏิบัติทำออกมาอุบาทจัดไอ้จัดส้นตีนมึงเลิกพูดแต่นะพูดแล้วทำไม่ได้มึงเลิกพูด สัตว์